ส่องแบรนด์เสื้อผ้าที่น้องลิซ่าไปช้อปปิ้งที่เวียดนาม หลังจากที่น้องลิซ่ามาเที่ยวพักผ่อนกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ประเทศเวียดนามณนครโฮจิมินห์ซึ่งก็คาดว่ามีการไปช็อปหลายร้านอยู่เลยค่ะ ที่ทราบข้อมูลมามีจำนวน 2 แบรนด์ค่ะที่น้องลิซ่าเข้าช็อป นอกจากนี้ไม่มีข้อมูลแต่อย่างใดสำหรับการไปช้อปปิ้งที่เวียดนามของน้องลิซ่าเป็นการไปเช้าเย็นกลับ อันนี้จากที่ไปอ่านรีวิวหลาย ๆ ท่านมานะคะ พี่ๆยูทูบเบอร์คนดังต่างๆ ที่เขาไปถ่ายรีวิวกัน ก็คือมักจะไปประมาณเนี้ย one day trip ไปเหมาเสื้อผ้าไปช็อปเสื้อผ้า หลังจากที่น้องช็อปเสร็จใช่ไหมคะ ก็มีโมเมนต์อยู่ที่สนามบินประเทศไทยแล้ว นั่นก็คือเป็นคำตอบของจุดหมายปลายทางสำหรับรูปภาพที่น้องนั่งกินขนมปังที่สนามบินเวียดนาม และก็สงสัยว่าน้องจะกลับไหน ล่าสุดก็ยังอยู่ที่ไทยนะคะ เอาละค่ะ คลิปนี้มาชมกันค่ะว่ามีแบรนด์ไหนบ้างที่น้องลิซ่าไปช็อปแอดมีข้อมูลจำนวน 2 แบรนด์ค่ะที่น้องลิซ่าเข้าช็อปดังนี้เลยค่ะ สืบเนื่องจากภาพนี้ได้เห็นน้องลิซ่ากับถุงช้อปปิ้งที่เป็นแบรนด์เสื้อผ้าเวียดนาม หลังจากที่ไปส่องเสื้อผ้าแล้ว โอ้โห นี่มันสไตล์น้องลิซ่าได้เลยนะคะเนี่ย เกี่ยวกับแบรนด์ก่อตั้งขึ้นในปี 2563 เท่านั้นนะคะ ไม่นาน ซึ่งเสื้อผ้านี่ค่ะก็จะประกอบไปด้วย street ศิลปะฮิปฮอปและก็เน้นแบบว่าพลังในเชิงบวกให้กับโลกรอบตัวคุณประมาณนี้ โดยเปิดทำการจันทร์ถึงอาทิตย์เวลา 8 โมงเช้า 30 นาทีจนถึง 3 ทุ่มครึ่ง หลังจากที่ไปส่องเสื้อผ้ามาในเว็บไซต์ของเขาก็มีหลากหลายแหละให้ได้เลือกสรรอย่างเช่นกางเกงก็มีหลายแบบกางเกงยีนขาม้าขาบาน หรือว่าจะเป็นคาโก้ มีให้ได้เลือกหลากหลาย แต่ว่าจะเน้นแนว street ไม่ได้ว่าปิ๋วแต่อย่างใด เป็นแนวเท่แนว cool มีทั้งเสื้อผ้าของผู้หญิงผู้ชาย ซึ่งนอกจากเขาจะมีเสื้อผ้าแล้วใช่ไหมเขาก็ยังมีกระเป๋าด้วยนะคะเห็นว่ามีหลายแบบเลยนะคะ แต่ว่าก็จะเป็นโทนเรียบๆเน้นความเท่ความเก๋ความ cool มีแค่กระเป๋าใบเดียวใบใหญ่ๆใช่ไหมคะ แล้วก็สกรีนคำพูดเข้าไป ก็จะดูสะอาดตาแต่ว่าได้ความเท่อารมณ์นั้น คือเหมาะกับเต้าลิศมากเลยนะคะเนี่ยนี่ก็คือเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ค่ะที่ทราบว่าน้องลิซ่าไปเข้าช็อปนี้แน่ๆเผื่อใครที่สนใจเดี๋ยวแอดจะแปะลิงก์ IG ไว้ให้นะคะเผื่อว่าในอนาคตแม่ๆอยากจะไปตามรอยน้องลิซ่าหรือว่าจะเป็นความสนใจที่อาจจะสั่งผ่านทางเว็บไซต์ของเขาก็เป็นได้ และอีกแบรนด์หนึ่งค่ะที่ทราบมาว่าน้องลิซ่าไปช็อปแน่นอนนั่นก็คือทาง IG ของร้านที่เป็นแบรนด์ที่มีชื่อว่ามาม่าไวรัสแต่ว่าถ้าอ่านแบบเวียดนามเขาออกเสียงว่ามาม่าไวรัสประมาณนี้นะคะ ซึ่งแบรนด์นี้ค่ะก็ถือว่าเป็นแบรนด์แฟชั่นเวียดนามที่มาแรงสุดๆเช่นกัน โดยล่าสุดทาง IG Story ของร้านเขาได้ลงภาพนี้เป็นการแชร์โพสต์มาจาก IG Story ของแฟนคลับท่านหนึ่ง ซึ่งแฟนคลับท่านนี้ได้เจอน้องลิซ่าและก็เขียนข้อความเอาไว้ว่า โอ๊ยตายกรี๊ดแต้มบุญยังเหลือเจอลิซ่า BLACKPINK ที่ร้านมาม่าไวรัส น่ารักตัวเล็กมาก ฉันเหมือนช้างเลย ยืนข้างกัน ซึ่งแบรนด์นี้ก็จะเป็นเสื้อผ้า อีกแบบหนึ่งเลย จะออกเป็นผู้หญิงผู้หญิงหน่อยนะคะเพื่อนๆ สามารถใส่ขึ้นเล่นคอนเสิร์ต BLACKPINK ได้เลย เพราะว่าเป็นแนวที่นักร้องเซเลบเขาชอบใส่กันจริงๆเลยแหละค่ะ เดี๋ยวแอดจะแปะลิงก์ IG ไว้ให้นะคะถามว่าทำไมเสื้อผ้าแบรนด์เวียดนามถึงมาแรงแซงโค้งณขณะนี้ จะบอกว่าหนึ่งในปัจจัยนั่นก็คือเพราะว่า BLACKPINK ใส่ก็ว่าได้นะคะ ซึ่งช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาเราอาจจะสังเกตได้ว่ามีศิลปินดาราหรือว่าเซเลบริตี้ชื่อดังในหลายประเทศนิยมสวมใส่เสื้อผ้าแบรนด์แฟชั่นเวียดนามกันอย่างมากมาย ทั้งใส่ออกงานขึ้นแสดงบนเวที หรือแม้แต่ใส่ถ่ายรูปลงโซเชียล แม้แต่ศิลปินเกิร์ลกรุ๊ประดับโลกอย่าง BLACKPINK ก็สวมใส่ขึ้นบนคอนเสิร์ตมาแล้ว เขาบอกว่าด้วยความที่เสื้อผ้าเหล่านี้มีดีไซน์แปลกตาโดดเด่นราคาไม่แพงอัปเดตตามเทรนด์แฟชั่นทันกระแสอยู่ตลอดเวลา และสามารถสวมใส่ได้หลายโอกาส ส่งผลให้คนไทยหลายคนก็เริ่มหันมาสนใจเสื้อผ้าแบรนด์เวียดนามกันมากขึ้น จนกลายเป็นเทรนด์ฮิตถึงขนาดที่ว่ามีการสั่งล่วงหน้าในแพลตฟอร์มช้อปปิ้งต่างๆบนโลกออนไลน์แม้กระทั่งบางคนค่ะยอมลงทุนบินไปเวียดนามแบบเช้าไปเย็นกลับแบบน้องลิซ่าเลยนะคะ อันนี้แอดก็ไปดูมาจากรีวิวมากมายค่ะ หรือว่าสายแฟชั่นเขาที่เขาชอบแต่งตัวตามแฟชั่นทันกระแสนะคะ เข้าไปแบบเช้าเย็นกลับจริงๆนะคะเพื่อนๆ เพื่อไปขนเสื้อผ้าเวียดนามกลับมาแบบเหมาๆเลยก็มี อย่างในคอนเสิร์ต BLACKPINK World Tour ที่ปารีสฝรั่งเศสน้องลิซ่าก็ยังใส่ของแบรนด์ Fancy Club ซึ่งร้านนี้แอดไม่แน่ใจนะว่าน้องเข้าหรือเปล่า เพราะว่าไม่มีข้อมูลค่ะ แต่ก็อาจจะเข้าอะนะ ไปเวียดนามทั้งทีนะคะ ซึ่งความจริงแล้วกระแสแบรนด์เวียดนามค่ะไม่ได้เพิ่งจะมาแรงในปีนี้หรอก แต่ว่าอุตสาหกรรมสิ่งทอและก็แฟชั่นของเวียดนามเขาเริ่มได้รับความสนใจตั้งแต่ปี 2017 โดยเฉพาะเสื้อผ้าแบบ fast fashion หรือว่าเสื้อผ้าตามกระแสซื้อง่ายขายเร็ว สิ่งที่ทำให้เสื้อผ้า fast fashion เหล่านี้สร้างยอดขายได้ดีในเวียดนาม ส่วนหนึ่งก็มาจากในช่วงทศวรรษที่ผ่านมาเวียดนามเป็นประเทศที่แบรนด์ต่างชาติ นิยมเข้ามาจ้างแรงงานทางเวียดนามให้ผลิตสินค้าให้กับแบรนด์ต่างๆ เหล่านั้น เพราะว่ามีค่าจ้างค่อนข้างที่จะถูกหากเทียบกับประเทศอื่นในภูมิภาคเดียวกัน และก็ด้วยฝีมือของแรงงานเวียดนามเขาอยู่ในระดับที่ค่อนข้างได้มาตรฐาน หลังจากนั้นผู้บริโภคชาวเวียดนามเองก็เริ่มมีรายได้เพิ่มมากขึ้นทำให้หันมาสนใจแบรนด์เสื้อผ้ามากตามไปด้วย โดยเฉพาะเสื้อผ้าแบบ fast fashion ค่ะ ซึ่งมีกลุ่มคนรุ่นใหม่เป็นฐานลูกค้าสำคัญ เพราะว่าพวกเขามองว่าเสื้อผ้าเหล่านี้เป็นหนึ่งในสิ่งที่บ่งบอกสถานะทางสังคม และความทันสมัยเกาะกระแสโลกไม่แพ้ชาวตะวันตก หลังจากที่แอดได้ไปดูรีวิวมาสำหรับพี่ๆยูทูบเบอร์ต่างๆ หรือว่าคนดังที่เขาไปเหมาเสื้อผ้ามานะคะเพื่อนๆ ซึ่งมีบางท่านกล่าวในคลิปค่ะว่าคือเสื้อผ้าแต่ละร้านของแบรนด์ต่างๆ ที่เวียดนามนี่ค่ะ มันเป็นเสื้อผ้าคล้ายๆ กับตอนที่น้องลิซ่าใส่ขึ้นเล่นคอนเสิร์ตประมาณนั้น แต่ว่าคนบริเวณแถวๆนั้น หรือว่ารอบๆนั้นก็คือเขาแต่งตัวธรรมดามากๆ ประมาณนี้ทำให้พี่ท่านหนึ่งเนี่ยค่ะก็เลยไปถามพนักงานว่าทำไมที่นี่เขาแต่งตัวแบบว่าธรรมดากันไม่ได้แต่งตัวอะไรเวอร์วังแบบชุดที่ขายเลยประมาณนี้ค่ะ ซึ่งพนักงานนี้ก็เล่าให้ได้ฟังว่า ส่วนมากก็คือเขาจะมาซื้อเสื้อผ้าเอาไปใส่ในงานสำคัญ พวกปาร์ตี้วันเกิดอะไรประมาณนี้ค่ะทุกคนไปชมคอนเสิร์ตหรือว่าขึ้นเล่นคอนเสิร์ตแบบน้องลิซ่าก็มี เพราะว่าอย่างที่น้องลิซ่าไปรอบนี้ก็คือแต่งตัวกันธรรมดาธรรมดาจริงไหมคะ ก็น่าจะเป็นไปตามแบบที่ยูทูบเบอร์หลายคนกล่าวเป็นเสียงเดียวกันว่าถ้าคิดถึงงานสำคัญสำคัญเนี่ยก็ต้องมาเหมาแบรนด์เวียดนามละซึ่งขณะนี้แบรนด์เวียดนามเขาก็เริ่มขยับขึ้นมาเป็นผู้ผลิตสินค้าเองนะคะ โดยเฉพาะสินค้าฟาสต์แฟชั่นส่งผลให้เขาเนี่ยกลายเป็นผู้ส่งออกในอุตสาหกรรมแฟชั่นโลกไปด้วย เรียกได้ว่ามันก็ส่งเสริมเศรษฐกิจของเวียดนามด้วยนะคะ ซึ่งปัจจัยที่สำคัญที่สุดที่ทำให้เราเห็นเสื้อผ้าแบรนด์เวียดนามตามแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียมากขึ้นก็คือเหล่าบรรดาคนดังนั่นเองนะคะ ทั้งดารานักร้องนางแบบในหลาย ๆ ประเทศแถบเอเชียหันมาใส่แบรนด์เวียดนามกันมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเกาหลีใต้จีนหรือแม้แต่ไทย อย่างไทยของเราเนี่ยก็ต้องโบกี้ไลออนค่ะ ตัวเล็กๆ น้องลิซ่าก็เคยใส่นี่ก็คือเป็นข้อมูล 2 ร้านที่แอดทราบมา แต่ว่าก่อนหน้านี้ดูเหมือนว่าจะมีดราม่ากับบางร้านที่มีการถ่ายสลิปของน้องลิซ่าออกมาหลังจากการช้อปปิ้ง ซึ่งแฟนคลับเวียดนามก็ได้เข้าไปปกป้องนี่แหละค่ะ อารมณ์ว่าแทนที่จะทำให้คนได้ไปตามรอยน้องลิซ่า แต่ว่ากลับทำให้ทัวร์ลงคนเข้าไปด่าแทนซะงั้น เพราะว่าการโพสต์สลิปก็คือเกินไปค่ะ เอาแค่เดาๆกันดีกว่าว่าน้องลิซ่าจะไปซื้ออะไร ซึ่งร้านนั้นแอดก็ไม่ได้นำเสนอ โดยทัวร์ไปลงเนี่ยก็คือแฟนคลับเวียดนามนั่นเองค่ะ ที่ปกป้องน้องลิซ่า เอาเป็นว่าแค่เห็นว่าน้องไปร้านไหนแล้วก็ตามรอยกันดีกว่า ส่วนถ้าหากว่าอยากรู้ว่าน้องลิซ่าไปซื้ออะไรอย่างไรบ้างเนี่ยสำหรับคนที่ได้ไปตามรอยร้านค่อยถามพนักงานเอาแล้วกันนะคะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ 2 ร้านที่แอดทราบข้อมูลมาเผื่อใครสนใจเดี๋ยวแอดจะแปะลิงก์ IG ไว้ให้ค่ะ มี 2 สไตล์ในคลิปนี้ที่นำเสนอ